ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้ามื้อนี้มาในคลิปที่สองจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการตลาดจ้าสิเฮ็ดบ่คลิปยาวดอกจ้าพี่น้องกำลังตัดผักสิไปส่งตลาดจ้า มื้อนี้สิเว้าเรื่องการตลาดหลายๆคนเพิ่นบอกว่าเกษตรก็บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็บ่เคยขายจักสิไปขายไสว่าซั่นพี่น้องบ่ต้องคิดยากเด้อจ้าเด้อบ่ได้หาตลาดก่อนดอกจ้าการเกษตรเฮาเฮ็ดซะก่อนตลาดสิเข้ามาทีหลังจ้าถ้าเฮามีสินค้าตลาดสิเข้ามาเองจ้าพี่น้องเพราะว่า ถึงว่าเฮาไปหาตลาดก่อนก็บ่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีสินสินค้า ไป present เพิ่นบ่มีสินค้า เป็นตัวอย่างไปให้เพิ่นเบิ่งเฮาบ่มีสินค้าไปโปรโมตเฮาสิไปโปรโมตหยังแม่นบ่พี่คะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมีสินค้าก่อนจ้ะก่อนอื่นเฮาก็ต้องมีสินค้าหมดแล้วจ้านี่ หมดแล้ว <laughs> ทำผักบ่ต้องไปคิดยากว่าสิล้นตลาดดอกจ้าหน้าใดฤดูกาลใดก็บ่ล้นตลาดจ้า บ่ล้นตลาด ถ้าฤดูกาลนี้ช่วงนี้ช่วงเฮ็ดผักเฮาก็เอาไปส่งแม่ค้าเพิ่นจ้าถึงสิได้ราคาถูกไปแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ดี ดีคือว่าสินค้าเฮาบ่มี บ่มีได้ถิ้มจ้า บ่มีได้ถิ้ม คือช่วงนี้มันเฮ็ดง่ายเฮาก็ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสผักเฮ็ดง่ายเฮาก็ต้องเร่งเฮ็ดผัก มันเฮ็ดง่ายเฮาก็ได้กำไรคือเก่าจ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตรบ่มีคำว่าขาดทุนจ้าได้กำไรแท้แน่นอนจ้าพี่น้องเฮ็ดผัก อันนี้หมดแล้วจ้าสิหมดแล้วผักขึ้นฉ่ายจ้าสิหมดแล้วจ้า มีแต่เฮ็ดผักบ่ทันตลาดจ้าพี่น้องเฮ็ดหลายปานใดก็บ่ทันป้อนตลาดจ้า อยู่นี่จะเฮ็ดเกษตรแบบเกื้อกูลคือจั่งซี้ล่ะจ้านี่ นี่ ผักขะแยงอาศัยน้ำจากตัวนี้จ้าอาศัยน้ำจากที่เฮาถ่ายออกจากบ่อตัวนี้ ลงมาสู่บ่อตัวนี้ ซึ่งบ่ได้ถิ้มน้ำปุ๋ยจ้าพี่น้องผักกะแยงเขาก็งาม ขายได้ตลอดปีจ้าพี่น้อง ตัดแล้วปงอีกตัดแล้วปงอีกขายได้ตลอดปีจ้าพี่น้องทำผักกะแยงหน้าแล้งยังขายดีจ้าพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปย้านตตลาดบ่มีจ้าพี่น้องบ่ต้องไปคิดยากว่าปลูกอันนี้สิได้ขายบ่น้อปลูกอันนั้นสิได้ขายบ่น้อคือปลูกไปโลดจ้าตะพึดตะพือ ได้ขายแท้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างถ้ากินได้ถ้าบ่เบื่อคือได้ขายแท้แน่นอนจ้าพี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องการตลาดจ้า <laughs> เฮ็ดก่อนจ้าพี่น้องเฮ็ดก่อนเดี๋ยวตลาดเข้ามาเองจ้าตลาดสิเข้ามาตลาดหาง่ายซุมื้อโลกออนไลน์จ้าพี่น้องตลาดหาง่าย ตลาดหาง่ายอยู่นี่แฮ่งไกลตลาดจ้าอยู่นี่แฮ่งไกลตลาดไกลไกลจากบ้านนี่ไปยี่สิบกว่ากิโลจ้าการตลาดแต่เฮาก็เอาไปส่งได้คือเก่า เฮาไปส่งเทื่อละหลายเฮาก็คุ้มค่าเฮ็ดเกษตรบ่มีขาดทุนจ้าพี่น้องเฮ็ดไปโลดจ้าอย่าไปคิดยากเรื่องการตลาดเด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อนี้คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเก็บผักบ่ทันแล้วจ้า